ครับไมค์ใครยังไม่ได้เปิดไหมครับ ผมจะเช็คให้นะฮัลโหล
โอ้หายไปนานเลยนะ
เอ้ยเราเช็คไมค์ก่อนเผื่อมีใครยังไม่เปิดฮัลโหล
โอเค
โอเคนะครับ
พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์งานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็การเป็นพรีเซนเตอร์ POPCORN MAJOR นะครับในรูปแบบของ product แบบโฉมใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเรียกได้ว่า
ที่กินง่ายอยู่แล้วกลายเป็นกินง่ายกว่าเดิม
คือเราไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรนอกจากว่า ตัวเซียนเราตัวเซียนเรื่องป๊อปคอร์นอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ใช่
ครับก็รู้สึกว่า เหมาะกับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นในปัจจุบันเพราะว่าพวกเราเนี่ยเดินทางบ่อย
ใช่ ใช่
เวลาน้อย
ใช่
และอยากกินแบบ pocket pocket ก็ฉีกซองกินได้เลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาต้องบอกว่าเวลาเราไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอแบบเมเจอร์สักหนึ่งที่เนาะเราจะ
ต้องแวะ
เข้าแวะไปซื้อป๊อปคอร์นมา1 bucket
ครับ
คือมันใหญ่มากสมมติว่าเรารุ่นนั้นทัวร์ประมาณ5วันไอ้ถังนั้นอะเรากิน5วันเลย
5 วัน
คือมันอยู่ได้5วันเลย
อ่า
ใช่ครับ
นะครับก็แบ่งกันกินบนรถตู้แต่ว่าตอนนี้ออกมาเป็นแบบซองแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องเขาเรียกว่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสกปรกเพราะว่า bucket อะพออยู่นานอะฝุ่นมันจะลงไป
เราไม่รู้ว่าใครหยิบบ้าง
เราไม่รู้ว่าขี้มือใครลงไปบ้าง
ถ้าเป็นบ้านผมนี่คืออยู่บ้านแต่ว่าสั่งเดลิเวอรี่เข้ามาอันนี้เสียค่าส่งไงแต่ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่มีค่าส่งละ
ใช่ อย่างของผมก็จะไปซื้อที่เมเจอร์เอกมัยนะครับ
อ่า
ไปซื้อป๊อปคอร์นมากินที่คอนโดเปิดหนังดู
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้หน้าบ้านผมร้านสะดวกซื้ออะคือมีป๊อปคอร์นถุงนี้วางอยู่แล้ว
จริงอ๋อนี่เขาวางขายแล้วเหรอ
เขาวางขายแล้ว
จริงเหรอ
ใช่รสเนี่ยรสไอ้ข้าวโพด ใช่ครับ
อ๋อเรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ
ครับ
เรื่องอะไรวะ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไป
มีเราเป็นรสชาติอะไรแนะนำให้แฟนๆ
ก็ จริงๆจริงๆจะตามพรีเซนเตอร์ผมจะ represent คลาสสิกนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมกินชีสนะครับอ่ะ
แต่โดยส่วนตัวผมกินชีสแต่ผม present รสคลาสสิก
อ่า
อ่า
โดยส่วนตัวผมกินรสหวานแต่ว่าผม present รสข้าวโพดปิ้ง
อ่า
เหลืออันเดียวแล้วล่ะสิ ครับผมส่วนตัวผมชอบกินชีสฮะแล้วก็ represent ชีสเหมือนกัน
อ๋อ
เอา สุดยอดนะครับผม
เอ๊ะโชคดีนะคุณเนี่ย
โชคดีเว้นมีหนึ่งอันว่างๆแบบแปลก
ใช่
เออ
ประมาณนี้ครับผมก็เรียกได้ว่ารสชาติอย่างผมกินชีสเนาะผมก็แอบกินชีสของเพื่อนนะครับหมายถึงป๊อปคอร์นนะไม่ได้ชีสของเพื่อนนะครับผม
อ่ะ
<laughs> ก็รสชาติต้องบอกว่า บางคำอร่อยกว่าในโรงบางคำอร่อยเท่าโรงไม่มี drop กว่าในโรงใช
อ่ะ อ่ะ อ่ะเพ่ราะว่าเหมือนแบบพอมัน
ไม่ใช่ผงมันคลุกไปโดนตรงนั้นอะ <laughs> ใช่ถุงมันเล็ก
โดนไง ถุงมันเล็กไม่ใช่ไม่ใช่มันทั่วถึงมันทั่วถึง
ได้ครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผม
ถุงมันเล็กไม่ได้
พูดถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์เล่าถึงเบื้องหลัง ถ่ายทำโฆษณาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาต้องบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่เห็นป๊อปคอร์นเยอะที่สุดในชีวิต
อืม
แล้วก็กินป๊อปคอร์นเยอะที่สุดในชีวิตด้วยก็คือ
เยอะที่สุดในชีวิต แล้วก็ โดนป๊อปคอร์นกระแทกหน้า เยอะที่สุดในชีวิต
ก็เติมเต็มความฝันครับ ก็คือการคือเราดูการ์ตูนมาเนาะสมัยก่อนมันจะมีลูกอมตกจากฟ้า
ใช่ใช่
มันจะมีพวกแบบฮอทดอกตกจากฟ้าอันเนี้ยเราเห็นว่าป๊อปคอร์นมันตกจากฟ้า
ใช่ ตกจากฟ้า
แล้วเราก็อ้าปากงับมันทั้งๆที่รู้ว่ามันสกปรก
ใช่ ใช่ทั้งที่รู้ว่าพี่เขาเพิ่งกวาดเข้าไปยิงใหม่เมื่อกี้ ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะโดยหลักการส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเอาของใหม่มายิงแต่มันก็มีบาง
ใช่
take ที่เอาเร็วๆเร็วๆ
มันมีแหละมันรีบมันรีบ มันรีบ
อ่ะ
แต่ยิงเลยยิงเลยอ่ะแล้วผมไม่ตั้งใจ
เอายิงปุ้งอ่ะ
ผมอ้าปากอ้ามันเข้าปากเออแต่มัน
มันเข้าเอง
cut ไม่ได้ไง
เขียวซะเลย
เอามากิน
ก็ต้องเคี้ยว
เออสมจริงเลยในการ
ใช
ใช่ครับ
่
ทำเรียกได้ว่าอิ่มในการทำก็คือกินป๊อปคอร์นไปเลย
อืดครับไม่อิ่มครับ อืด เรียกได้ว่าอืดครับวันนั้นท้องอืดครับ
อืดครับ
ถึงจะตกพื้นแต่ก็อร่อย
อะไรนะ ถึงว่าตกพื้นแต่ว่าก็ลองไหมล่ะพี่
มันก็ไม่ได้ทำให้รสชาติมันสูญเสีย
ใช่
ใช่ เพิ่มเติมมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเฉยๆ
ใช่ เรียกว่าคุ้ม
คุ้มคุ้ม
คุ้มก็กินได้อะไรเพิ่มก็คุ้มอยู่แล้วนะ
ให้
ครับ
ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์
ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ขาวางไม้นะครับฮะ
ไม่ใช่อันนี้วันนี้เรามาพรีเซนเตอร์นี่ BC นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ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 มา
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
เอาคอน
โอเค นะครับป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับแบบถุงนะครับอร่อยไม่แพ้แบบโรงนะครับบอกเลยว่าเพลินโพดๆนี่เป็นไง
มีให้เลือกสามรสด้วยนะ
มีเลือก3รสนะครับ มีทั้งรสคลาสสิกนะครับ มีรสข้าวโพดปิ้งนะครับ แล้วก็รสชีสนะครับผมสำหรับใครๆที่หวังว่าจะมีรสอื่นอย่างเช่นผมนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะมีรสอะไรออกมาอีกนะครับผมแต่แน่นอนอยู่แล้วครับ ทีมมันดาวอยากจะผูกมัดพรีเซนเตอร์นี้นะครับผมครับ
ถามถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมานิดนึงเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาค่ะ
มา
คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
เออ
มันดุเดือดแค่ไหน
ใช้คำว่า
เหนื่อย
สำหรับพวกเราก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่เสียดายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ไม่มีอะไรเสียดายครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็
จะทำแบบเดิม
จะทำแบบเดิม หรืออาจจะไม่จัด
<laughs>
เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน
เพราะว่าเหนื่อยเกิน
ใช่ก็
แต่จริงๆผลตอบรับมันก็คุ้มค่าความเหนื่อยมากครับตลอด
ใช่ครับ
1 เดือน 2 เดือนที่เราซุ่มซ้อมแล้วไม่ได้ไปเจอแฟนๆพอเราไปเจอกันที่วันนั้นรู้สึกว่ามันเติมเต็ม 2 เดือนที่เราหายไปมาก ๆเลยครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ในวันนั้นมากๆมีอะไรจะพูดไหม
ใช่ครับ แล้วก็เป็นอะไรที่พวกเราทั้งไม่ใช่แค่พวกเราแค่ 4 คนนะครับ จริงๆ ทีมงานมีเป็น100 ชีวิตเลยนะครับ ทุกคนเต็มที่กับงานนี้มากๆนะครับ เพราะว่าหลังจบงานเนี่ยเราก็ไล่ดูในโลกโซเชียลนะครับ บางคนทีมงานบางคนที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แบบว่าเขาเรียกว่าไกลๆกันนะครับ
อ่า
เขาก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่เห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณแทนทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนครับ
ครับ
จากจุดเริ่มต้นที่เคยไปเป็นวงเปิด
นี่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ จุดเริ่มต้นที่เราอยู่ตรงนี้นะ
จุดเริ่มต้นที่เคยไปเป็นวงเปิดใช่
10 ปีที่แล้วเราอยู่ที่ลาน
ที่อิมแพค
เอเทรียม
เอเทรียมตรงนี้
ใช่
10 ปีนี้เรา
พี่ไม่ต้องห่วงว่าผมพาออกทะเลไหมผมพาออกอยู่แล้ว
มัน
นะ
ใช่
ไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ใช่
10 ปีให้หลัง
เราก็มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เล่นร้านเอเทรียม
พรีเซนเตอร์แล้วก็ได้ลานไม่ Impact
อ๋อเอาอิมแพคเอาอิมแพค
ก็ได้เล่น Impact ด้วย
อ๋อโอเคโอเคก็เห็นแบบวันนี้
ไปถึงอิมแพคแล้วไปถึงอิมแพค
ลูกค้านั่งอยู่นู่นไงก็อยากจะพูดถึงลูกค้าไงเออครับผม
ครับ พูดเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่นิดนึง
พูดไปแล้ว
10 ปีที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา
คำถามคืออะไรนะฮะ
คำถามคืออะไรนะพี่
คำถามคืออะไรนะฮะ
อ่ะย้อนไปคำถามใหม่
โอเค
จุดเริ่มต้นที่เคยไปเล่นเป็นวงเปิดตอนนี้เป็นคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วมีเสียน้ำตาในคอนไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีนะครับ จริงๆ ไม่มี
<laughs> มึงเลย
ไม่มีตอบไม่มีไว้ก่อน
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
คือจริงๆแล้วใน TikTok นะไม่ใช่ผม
อ๋อใช่ไอเตลงไปแค่ขี้มูกล่างแป๊บนึงแล้วก็ขึ้นมา
ใช่ จริงๆก็กิจก็ไม่ได้ร้องไห้อะไรตอนที่เราเล่นบนเวที
ใช่ ไม่มีนะครับจริงๆ
ทุกอย่างเป็น เรื่องตก fake news
fake news นะครับเป็น fake news ใน TikTok เป็น
ใช่ครับ
fake news ใช้ AI สร้างขึ้นมาทั้งหมด
อ๋อเหงื่อเข้าตาอะไรอย่างงี้ปะ
ฮะ
อะไรครับ
เหงื่อเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
เหงื่อเข้าตา
ไม่ใช่ผม
ใช่
คือไม่ใช่เราไปเลย
ไม่ใช่เราไปเลยจริงๆวันนั้นเราอยู่ฮาวาย
ไม่ใช่
<laughs>
เออ
ก็มีบ้างเรียกได้ว่ามีบ้างนะครับผมแล้วก็มันแบบมัน คือตอนนั้นไม่ได้ร้องไห้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเรื่องอดีตหรือว่าเมื่อก่อนเราเคยมาเปิดไงมันร้องไห้เพราะว่าสิ่งที่เราทุ่มเทมาตลอด 2-3 เดือนอะวันนี้มันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจกับอะไรสักอย่างที่ยังจับไม่ถูกว่าดีใจเรื่องอะไรแต่บนนั้นอะคือมันดีใจจนร้องไห้ไปแล้วครับ
ครับ
ใช่
ว่าดีใจได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่อิมแพครอบหน้าจะมีแบบเป็นราชมังอะไรอย่างงี้ไหม
รอบหน้าจะมีไปไหมก็อันนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปที่ไหนต่อไปหรือว่าเราจะจัดที่มันเล็กลง หรือว่าจัดที่มันย้ายนู่นนี่นั่นเรายังไม่ได้ plan ไว้แต่ว่าสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตครั้งต่อไปเราก็ได้เริ่มคุยกันแล้วว่าแบบเราอยากจะทำมันในช่วงไหนของชีวิต ใช่ครับเรามองว่าคอนเสิร์ตใหญ่มันจะต้องมีการเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างเพื่อไป ฝากไว้ตรงนู้นตอนนี้เราเพิ่งปล่อย เรียก
หมัดฮุก
มาทุกจะพูดว่าขี้ทั้งหมดออกไปแล้วก็ไม่ได้ไม่
มา
work เพราะว่ามีไมค์วางอยู่เต็มเลย
ครับก็เรียกว่าทั้งหมดของชีวิต10
นะแต่พูดไปแล้ว
ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ Impact
ใช่
อีกกี่ปี
เราไม่รู้
เราไม่รู้
อีก10 ปีเราจะไปราชมัง
อีก10 ปีเลิกเล่นแล้ว
10 ปีเลิกเลยแล้วนะ <laughs> ไม่10 ปีอ่ะ10 ปีพวกพี่จะมาสัมภาษณ์ผมแบบนี้อยู่ปะล่ะก็ไม่แล้วนะ
ก็ไม่แล้ว
ถ้าพี่นั่งรถเข็นมาแค่3
พี่ พี่นั่งรถเข็น10โอ๊บอีกแค่10 ปีพี่กะรถเข็นแล้วเหรอครับ พี่กะรถเข็นเลยเหรอไม่พี่แรงกับตัวเองอยู่นะ
แรงนะ
<laughs> นะ
ครับ
<laughs> พี่ฝั่งนี้ชอบ
คอนเสิร์ตนี้ไปแล้วเราจะมีไปทัวร์ต่างประเทศไหมอยากไปปะ
ก็อีก2 อาทิตย์มีไปสิงคโปร์ครับใช่แล้วก็หลังจากสิงคโปร์มี
สิงคโปร์
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
จากฟิลิปปินส์ก็มี
ใช่ มี
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ใช่ yes yes แล้วก็มี
ไทยแลนด์
แล้วก็แบงคอก
แล้วก็
North of Thailand
yeah อาทิตย์หน้าไปโคราช
โคราช
อาทิตย์หน้าไปโคราช yeah
แบงคอกเล่นทุกวันเลย
และ Bangkok เล่นทุกวันเลยนะครับอาทิตย์หน้าไปโคราชนะครับเดือนต่อไปเดี๋ยวลงใต้ขึ้นเหนือหมดเลยนะครับ
ดีไปทัวร์แล้วพูดถึงโปรเจกต์เพลงที่จะปล่อยใหม่ๆอีกไหมมี
ก็
ไม่ปล่อยครับตอนนี้ไม่ปล่อยครับผม
ไม่มี ไม่มีเพลงแล้ว
ไม่มีครับนอนครับตอนนี้เล่นเกมครับ
อะไรเลย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
หลอกแฟนๆหรือเปล่าหลอกแฟนๆหรือ
เป็นไงคาดหวังคำตอบอะไรของพวกผม
ไม่ได้หลอกแฟนๆครับเพราะว่า
เปล่า หลุดนิดนึง
ทุกวันนี้ก็ใช้เวลากับการเล่นเกม
เล่นเกมครับเพราะว่าเราเพิ่งทำงานหนักกันอย่างครึ่งปีเต็มมาแล้วพอจบคอนเสิร์ตเราก็ไปทัวร์ที่ออสเตรเลียนะครับกลับมาเราก็เล่นแป๊บนึงเราไปสิงคโปร์อีกนะครับเลยเดี๋ยวไปฟิลิปปินส์ต่อที่จะเอาเวลาไหนจากผมให้ไปทำเพลงครับ
ครับ
มีแต่เวลาทำคอนเสิร์ตมีเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวหรือเปล่าคะ
เวลาชีวิตส่วนตัวตอนนี้ไม่มีครับผมใช่
ชีวิตส่วนตัวมีแค่เพื่อน4 คนเนี่ย
ใช่อยู่กันเองจนเบื่อขี้หน้าแล้วครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้วฝากอยาก
ครับ
สุด
ฝากอะไรฝากได้เลยค่ะอยากพูดอะไร
อยากฝากอะไร
ฝาก ลูกค้านิดนึงแล้วก็ฝากผลงาน
ฝากได้หมดอ๋อก็ฝาก
อ๋อ โอเคโอเคฝาก
ติดตามนะครับ POPCORN MAJOR นะครับทั้ง3รสนะครับใช่ปะ3รส
ใช่ 3
สาม
ใช่
รส
รส
ครับผม3รสนะครับทั้งคลาสสิกนะครับข้าวโพดปิ้งนะครับแล้วก็ชีสนะครับผมอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยไม่แพ้ในโรงแน่นอนนะครับผมใครที่ชื่นชอบการกินป๊อปคอร์น
ชีส ครับผม
แล้วก็ดูโหนกระแสอย่างเงี้ยครับผม
หรือว่าดูหนัง
หรือว่าดูหนังหรือว่าเปิด Netflix ดู
เล่นเกม
ดูหน้าพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ทัวร์ทั่วโลก
เปิดเอามาดูได้นะครับซื้อเอามากินได้
ครับเอามากิน
เอามากิน
ใช่
มากินได้นะใช่ก็ลอง
ให้สองคนข้างๆฝากด้วย
เปิดป๊อปคอร์นกินโหนกระแสแล้วก็ดูป๊อปคอร์นดูนะครับผม
ก็เรียกว่าฝากพวกเราด้วยในฐานะพรีเซนเตอร์
ใช่
เพราะว่าเราเนี่ยชีวิตหนึ่งเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ป๊อปคอร์นเนี่ยไม่ได้บ่อย
ใช่
อาจจะได้ครั้งเดียวในชีวิต
ใช
แต่ว่าเป็นครั้งเดียวที่ยาวนาน
่ หวังว่าจะยาวนานนะครับผมนี่ดูจากสร้อยผมก็รู้แล้วว่าโลโก้ค่ายเมเจอร์นะ
โอเค อ่า
นี่ผู้บริหารเขาขอซื้อต่อผมยังไม่ขายเลยนะครับผม
โอ
มีแน่นอ้น
เออ
พูดไปเรื่อยนะครับ
เอ้าตูน
ให้โอกาสเก่งกับตูนฝากผลงานที่มันดาวนิดนึง
ครับอาตูนนะ อาตูนฝากผลงานหน่อยฮะ
ครับก็เร็วๆนี้นะครับเราจะมีโปรเจกต์เป็น cover เพลง 40 ปีของแกรมมี่นะครับเป็นเพลงความรักทำให้คนตาบอดของ
Yes
อ่า
พี่ๆ Body Slam นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
yes ครับผมเท่านี้แหละปีนี้
อ่า ครับผมส่วนโปรเจกต์อื่นๆก็ ยังไม่มีครับมีแค่นั้นเลยฮะก็ฝากหลักๆก็ฝากติดตามวงเนี่ยแห
ครับ
ใช
เอางี้
ละวงจะทำอะไรยัง
่
พูดไปหมดแล้วไม่ต้อง
ไง
พูดไปหมดแล้ว
พูดแล้ว
ใช่ฮะ
ใช่
เออ
เขาบอกเขาบีบมาให้พูด
ใช่ ใช่ใช่ครับผมมีอะไรครับ
ติดตามวงได้ทางไหน
ติดตามวงนะครับได้
ติดตามวง
ตามวงได้ทางช่องทางเกมทุกช่องทาง
ทาง ใช่ครับผมถ้าคุณอยู่ใน
ได้ครับ
community เกมไหนคุณจอยเข้าไปคุณเจอพวกผมแน่นอนนะครับหรือว่าคุณจะต้องการไปจอยในเพจกลุ่มอุปกรณ์ดนตรีนี่จะเจอคนนี้อยู่แน่นอน
ถูกต้อง ใช่ หรือว่าจะอุปกรณ์แฟชั่นราคาแพง
ใช่
ราคาแพงด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องราคาแพง
ไม่ต้องราคาแพงเหรอ
ไม่ต้องราคาแพง
คือเดี๋ยวนี้ช่องทาง direct เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแบบพูดกี่สื่อกี่สื่อก็บอกติดตามช่องทาง Three Man Down Facebook ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมเรามาแยกไป
ใช่
segment อื่นดีกว่า
ได้ครับ
นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มโปเกมอนนะครับผมคุณอยู่ในกลุ่มไหนรถเก่ารถเก่า
ครับผม อยู่ในกลุ่มรถคลาสสิก
รถคลาสสิกคุณอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหน
ตามผมไปได้
นะ
อยู่ในกลุ่มไหน
โป๊กเกอร์อ่ะ
ไม่ได้พูดไม่ได้
เขาเป็นกีฬาแล้วทุกคนเขา
เอากีฬา
เป็น
เป็นกีฬา
โป๊กเกอร์อ่ะ
กีฬาเป็นกีฬา
กีฬา
นักกีฬาครับ
โป๊กเกอร์คุณอยู่กับพี่ท็อปอยู่พี่ท็อปแท็บ
กีฬาโป๊กเกอร์
โอเค
อยู่พี่ท็อปแท็บคุณอยู่ในกลุ่มไหน
อ่ะ ROV ผมอ่ะ
ผมอยู่กลุ่ม ROV
เอาวี
ROV
โอเค
เกม
เจอกันได้ในกลุ่มเหล่านั้นนะครับผม
แต่ว่าเพจทีมมันดาวไม่อัปเดตโอเค
ไม่อัปเดตไม่มีครับผม
ได้ครับ
ไม่มีผลงานแล้วนะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีผลงานไม่ต้องติดตามนะ
ครับ
ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวบอกเองนะครับ
ฮะตอนนี้ เราค่อยติดตามใช่ใช่
มีเดี๋ยวทักไปบอกเลยนะครับ
อะไรวะเนี่ย
ถ้ามีเดี๋ยวทักไปบอกแบบใน inbox ทุกคนเลยจะปล่อยเพลงแล้วนะครับอย่างนี้ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอด
ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
สวัสดี
ครับได้ขวางอะไรอ่ะ
เอ๊ นู่นอันนี้ อ๋อสีอันนี้สีขาวสีขาวโอเค อันนู้นอันไหนอันนี้เหรออันนี้โอเค อันนี้เหลือง
สีเหลือง
อันนี้นี่ โอเค สีแดงสีแดงสีแดงอันนี้ A สีขาวฝั่งขวา
เฮ้ยเดี๋ยวเราชี้สาย เราไล่มาแล้วของใครก็ถ่ายเลยนะฮะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งหนึ่งสองสาม
ยกมือครับยกมือ
โอเค
อันไหนต่ออันไหนต่อ
โอเค
โอเคครบแล้วครบแล้ว
สีขาวอันนี้
อันนี้
อันนี้ดีอะ โอเค
ครับ
สีขาวอันนี้เหรอ
เอาสีขาวนี้ฮะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังอ๋อนี่อันนี้ยก โอเคโอเค ลูกค้าชี้
โอเค
อันไหนพี่อันไหนพี่อันไหน
อ๋อโอเค